ต่อไปข้อที่ หนึ่งร้อย To generate donations for scholarships that send need kids to college, Bill Jones relies on his ability to motivate others. บอกว่า เพื่อเพื่อที่จะตั้งให้เกิดการบริจาคสำหรับให้เพื่อเพื่อที่จะตั้งกองทุนสำหรับ การหาทุนให้เด็กที่มีความต้องการจะไปมหาลัยไปเรียนต่อเนี่ย ไปเรียนมหาลัยเนี่ย Bill Jones rely on his ability คือ Bill Jones ได้ไว้ใจได้อาศัยความสามารถของเขาในการกระตุ้นชักนำผู้อื่น เพื่อมาให้ตั้งกองทุนสำหรับส่งเด็กไปเรียนต่อนะคะ ตรงนี้ข้อที่ผิดคืออะไรล่ะ To generate แปลว่า เพื่อจะสร้างกองเพื่อจะสร้างกองทุนเนี่ย to ใช้ to generate to generate ได้ To send need kids to college send send เด็ก ส่งเด็กไปไหน ส่งเด็กไป college ดังนั้นใช้ to ได้นะคะ แล้วก็ สาม ใช้ his ability to motivate others คือไปกระตุ้นผู้อื่น others เติม s ใช้ได้ถูกต้อง ข้อที่ผิดคือข้อ สอง ค่ะ To send need kid แปลว่าต้องการเด็ก อันนี้ก็แปลแล้วไม่เข้าใจ มัน kids เป็น noun ใช่ไหมคะ need เนี่ยมันต้องการขยายคำนามค่ะ ดังนั้นต้องใช้อะไรขยายนามล่ะ พี่บอกแล้วที่ใช้ขยายนามก็คือ adjective ดังนั้นต้องแก้จาก need เป็น needy kids ก็คือเด็กที่พอ needy kids จะแปลว่าเด็กที่มีความต้องการก็คือเด็กที่ยากไร้หรือขัดสนนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ผิดที่ข้อ สอง คือขยายหน้านามได้ต้องเป็น adjective เท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจาก need เป็น needy ค่ะ